ดูยอดนี้ยอดนี้ค่ะ สะเทือนใจมากเลยค่ะ โอ้โห อ่อนๆ สวัสดีค่ะ วรุตาอยู่ท่ามกลางป่าค่ะ อยู่ป่า แล้วก็ที่อยู่ตรงหน้า นี่ก็คือ ผักเสี้ยนฝรั่ง กำลังล้อแดด ล้อลม ล้อวรุตาให้เก็บเอาไปรับประทานเห็นดอกขาวๆเขาไหมคะ กำลังแตกดอก ขาวสวยเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่คือ ผักเสี้ยนฝรั่ง ใครที่ยังไม่รู้จัก ใครที่ยังไม่เก็บนำไปรับประทาน และก็ใครที่ยัง ไม่ได้ลองชิม ทั้งดอง ทั้งกินสด อย่าลืม รีบหากันไปรับประทานก่อนที่เขาจะแก่ตัวแล้วรับประทานไม่ได้นะคะ ตอนนี้วารุตาอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ ที่ห้อมล้อมไปด้วยผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ กำลังชูช่อชูดอก ล้อลมให้เราได้เก็บนำไปรับประทาน เห็นไหมคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศแสนสบาย พร้อมกับธัญญาหารจากธรรมชาติที่พร้อมให้เรานำไปรับประทานกันแบบอิ่มหนำสำราญ ไม่อดไม่อยากสำหรับคนที่เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติค่ะ โอ้โห วรุตาอยากจะชี้ให้ดู ดอกนี้กล้องไม่ชัด เห็นไหมคะ ดอกเขาจะเป็นดอกสีขาวแบบนี้สำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่รู้จักต้นผักเสี้ยนฝรั่ง เรียนรู้กันไปนะคะ ลองเดินหาดูเจอแน่นอนเห็นใบเขาไหมคะนี่ ใบของเขาเมื่อยังเป็นใบเล็ก หลังจากนั้นใบใหญ่เขาจะเป็นเรียวเหมือนกับรูปหัวใจ แต่พอแก่ตัวลงไปหน่อยใบเขาจะมน เห็นไหมคะ จะมนขึ้นเล็กจะยาวเรียวหน่อย แต่พอแก่ตัวแล้วเขาก็จะมนค่ะ นี่ ส่วนดอกของเขาขาว บันเทิงใจมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เดี๋ยวเรามามองดูมุมนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้ ล้อลม สดชื่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะขอเก็บสักหน่อยนะคะ จะเอาไปลวกค่ะ แต่ก่อนเก็บขอชื่นชมกับความสวยงามของเขาสักหน่อยก่อนนะคะ ทั้งสวยทั้งอร่อยแบบนี้ ใครเนาะจะอดใจไหว ธรรมชาติช่างเติมเต็มชีวิตของเราให้อยู่ดีมีสุขจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเก็บกันเลยดีไหมคะ เขาเชิญชวนให้เรานำไปรับประทานดีเหลือเกิน วรุตาจะเก็บเฉพาะยอดอ่อนๆเห็นไหมคะ ดังโป๊ะ โอ้โห โป๊ะแบบนี้ โอ้โห โป๊ะแบบนี้ โอ้โห โอ้โห สะเทือนใจมากเลยค่ะ โอ้โห อ่อนๆ โอ้โห ได้ยินเสียงไหมคะ เอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ สวยจริงๆ ดูมุมโน้นนะคะ สวยงามอร่ามตาเหลือเกิน วรุตาว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ ดอกเขาขาวๆแบบนี้ คงจะสวยกระจ่าง เห็นเด่นชัดในยามค่ำคืนแน่นอนเลยค่ะ ดูดอกเขานะคะ สดชื่นจริงๆเลยค่ะ ยามนี้ หาความสุขแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงฤดูแห่งความสุข ทั้งคนทั้งพืชทั้งสัตว์ นกก็ออกกันมาร้องเพลง คนก็ออกกันมาเดินเล่นมารับแสงแดด ส่วนต้นไม้ใบหญ้าเขากำลังแตกกอแตกกิ่งมาให้เรานำไปรับประทาน จากในช่วงฤดูหนาวที่เขาสะสมอาหารไว้ หลังจากนั้นเขาก็ส่งต่อมายังยอด เพื่อให้เราได้เก็บกิน ได้นำไปทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ โอ้โห น่ารับประทานจริงๆเลยค่ะ ดูมุมนู้นนะคะ มุมนู้น เดี๋ยววรุตาเข้าไปเก็บมุมนี้ นี่ อ่อนๆ อ่อนๆค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ อ่อนจริงๆ โอ้ย มันช่าง นุ่มนวล นุ่มนวลมากๆเลยค่ะ นุ่มนวลยั่วจิตยั่วใจมากๆเลยค่ะ สำหรับ โอ้โห วรุตามาขอเก็บยอดนี้ ดูยอดนี้นะคะ โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ขอนะคะ โอ้โห เต็มไม้เต็มมือ สุดยอดนี้ค่ะ โอ้โห ดูยอดนี้ยอดนี้ โอ้โห วรุตาขอนะคะ ดูยอดนี้ เปรี้ย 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 โอ้ย ดูยอดนี้ ดูยอดนี้ ยอดนี้ค่ะ สวย สะเทือนหัวใจจริงๆเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห สุดยอด สุดยอดค่ะ นี่มาฝั่งนี้มั่งเดี๋ยวจะน้อยใจกันค่ะ วรุตาจะเอาไปดองนะคะ จะเอาไปดอง ว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหน เรื่องดองวรุตาไม่ค่อยจะชินค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยจะดอง ทำไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเก็บเอาไปดอง ได้ยินเสียงไหมคะ เปรี้ย เปรี้ย น่าทานจริงๆเลยค่ะ โอ้โห ดูลมล้อลมพัด ชื่นใจจริงๆเลยค่ะ ใครที่ยัง ไม่เก็บเอาไปรับประทาน ศึกษากันดูนะคะ รีบนะคะ ก่อนที่เขาจะหมดฤดูกาลของเขาค่ะ เขาจะอยู่กับเราไม่นานนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะแก่ตัวเป็นดอก แล้วเขาก็ จะทิ้งตัวไปค่ะ รีบเก็บไปนำรับประทานนะคะ เมื่อเราไปดองแล้วเราสามารถเก็บไปกินได้นานเลยค่ะ ดูนะคะ อ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นแล้วอดใจไม่ไหว ที่จะต้องเก็บไปดองค่ะ โอ้โห ดูนี่ต้นนี้กำลัง งาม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  วรุตาก็ต้องขอจบคลิป การเก็บ ผักเสี้ยนฝรั่งไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย